ต่อมานะครับเป็นการอ่านค่าแถบความต้านทานชนิด 5 แถบนะครับ ก็จะมี 5 สีนะครับ 1 2 3 4 และ 5 นะครับคราวนี้ 5 แถบนะครับ สีตัวหลังส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล นะครับ เวลาอ่านก็ให้อ่านทางสติกเกอร์เป็นหลักนะครับครูก็จะติดสติกเกอร์ไว้ด้านนี้นะครับ เป็นตัวเลข 1 2 3 4 5 7 8 9 10 อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นโจทย์นักเรียนก็อ่านตามนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับ ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 นะครับ ก็จะไล่ไปดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาวทองเงินไม่มีสีนะครับ ก็0ถึง9เหมือนเดิม พอแถบที่4นะครับเป็นตัวคูณนะครับ ก็ลักษณะเดิมนะครับดำมีค่าเท่ากับ1นะครับ คูณด้วย1นะครับ แล้วก็ไล่ไปนะครับ แดงก็เพิ่ม0 1ตัวนะครับ เป็น10นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง10ยกกำลัง9นะครับ ก็คือสีขาวนะครับ ส่วนสีทองนะครับ คูณด้วย1นะครับ ตัวคูณนะครับ สีน้ำเงินนะครับ คูณด้วย 0.1 เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันตะกี้นี่เหมือนเลยนะครับ เหมือนแถบสีที่4เลยนะครับ อ่านคล้ายกันนะครับ เพิ่มมาแค่อีก1ช่องนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวเลข3ตัวนะครับ เวลาเราอ่านค่า นะครับ เพราะฉะนั้นดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเขา ให้ค่ามาแบบนี้นะครับ อ่านได้เป็นสีเหลือง สีเทา สีแดง สีส้ม สีน้ำตาล อ่านไปตามสติกเกอร์ที่ติดไว้นะครับ ตัวเลขนะครับ ตามโจทย์นะครับ เราก็แทนค่าลงมานะครับ ได้อะไรบ้าง ได้เหลือง ได้เทา ได้แดง ได้ส้ม นะครับทำช่องตารางแบบนี้จะอ่านง่ายนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสีน้ำตาล เมื่ออ่านค่าแบบนี้เสร็จแล้วเราก็มาแทนค่า เหลืองมีค่าเท่ากับ4นะครับ เทามีค่าเท่ากับ8แดงมีค่าเท่ากับ2นะครับ ก็เอา482คูณด้วยตัวคูณตัวที่4นะครับ สีส้มนะครับ10ยกกำลัง3ก็คือ 1,000 นะครับ ก็เอา482คูณด้วย 1,000 นะครับ ได้เท่าไหร่ก็ นะครับ ค่าความผิดพลาดบวกลบ 1% นะครับ ก็จะได้ ค่าความผิดพลาดออกมาบวกลบ 1% นะครับ ก็ได้เท่าไหร่ครับ พัน นะครับ 482,000 นะครับ 2,000 โอห์มนะครับ บวกลบ 1% นะครับ หรือตัดพันออกก็ได้นะครับ ตัดพันออกก็เป็นกิโลโอห์มซะ ก็ได้482กิโลโอห์มนะครับ เพราะว่าเราจะไปหาซื้อค่า 482,000 โอห์มนี่หาได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเลือกซื้อ นะครับ ที่ร้านเราก็ต้องบอกค่าความจุนะครับ ที่แปรผันนะครับ อันนี้ก็เท่ากับ 482 กิโลโอห์มนะครับกิโลโอห์มก็คือตัดพันออกพันมีค่าเท่ากับกิโลโอห์มอยู่แล้วนะครับ นะเพราะว่า 482 คูณได้พันนะครับค่าความผิดพลาดก็ 1% นะครับเดี๋ยวนักเรียนก็ไปลองอ่านนะครับอ่านตามที่ติดสติกเกอร์ไว้นะครับไล่ไปนะครับจากซ้ายไปขวามือ นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ค่อยๆอ่านไปนะครับตามตัวอย่าง เช่นตัวอย่างนี้นะครับอ่านมาได้แดง นะครับได้แดง นะครับ ได้แดงแดงดำ น้ำเงินเงินนะครับแล้วก็น้ำตาล ก็จะแทนค่าออกมาเป็น2 220นะครับก็คือ220คูณด้วย 0.01 เท่ากับ 2.2 โอห์มบวกลบ อันนี้ผิดนะครับอันนี้ 1% นะครับบวกลบ 1% อันนี้พิมพ์ผิดนะครับ เหมือนกันนะครับอันนี้ก็พิมพ์ผิดอีกแล้วหนึ่งนะครับเพราะว่าก๊อปกันมานะครับก็จะเป็น น้ำตาลมีค่าความผิดพลาดแค่ 1% นะครับไม่ใช่ 2% 2% จะเป็นสีแดง นะครับเพราะก๊อปกันมาผิดหมดเลยนะครับต้องขออภัย นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะสับสนนะครับตรงนี้ เป็น 1% ตรงนี้ก็ต้องเป็น 1% นะครับพอดีก๊อปกันมาแล้วไม่ได้แก้นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องระมัดระวัง นะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่นี่นะครับนักเรียนก็อ่านค่าจากนี้ไปเป็นส้ม นะครับขาวดำน้ำตาลน้ำตาลประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้คำตอบมานะครับ โทษทีนะครับ นักเรียนก็จะได้คำตอบมานะครับสีแรกเป็นสีส้มนะครับมีค่าเท่ากับ3นะครับ สีขาวมีค่าเท่ากับ9สีดำมีค่าเท่ากับ0คูณตัวที่4นะครับตัวคูณด้วยน้ำตาลน้ำตาลมีค่าเท่ากับ10นะครับ ค่าความผิดพลาดตัวสุดท้ายก็สีน้ำตาลนะครับ บวกลบ 1% นะครับพอเอา390คูณด้วย10ก็เท่ากับ 3,900 โอห์มนะครับบวกลบ 10% หรือจะแปลงเป็นกิโลโอห์มก็ได้นะครับก็เอาพันไปหารก็จะได้ 3.9 กิโลโอห์มนะครับ ค่าความผิดพลาด 1% แค่นั้นเองครับ ไปลองทำดูนะครับสวัสดีครับ